ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ขอบคุณครับ กรรมเวรของผู้ที่ทำลายผู้อื่น คดบ้านกินเมือง กรรมมันจะตามไปทั้งชั่วโคตร ผมเชื่อว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธนั้น ต้องเชื่อในกฎแห่งกรรมกันทุกคน อยู่ที่ว่าใครจะเชื่อมากเชื่อน้อยก็แล้วแต่บุคคล แต่การทำร้ายผู้อื่นนั้นทำให้เกิดความเดือดร้อน โกงกินชาติบ้านเมืองของตนเอง ดูหมิ่นสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อตนเองและครอบครัวเป็นอย่างมาก คนที่คิดร้ายขายชาตินั้นจะตายไม่ดี จะไม่มีแผ่นดินอยู่เลยสักคน ถ้าไม่เกิดในชาตินี้ก็เกิดในชาติต่อๆไป จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้จะอีกกี่ร้อยกี่พันชาติ กว่าจะได้มาเกิดเป็นคนได้อีกครั้ง กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ กรรมที่คนคดคนโกงได้ทำนั้น อาจจะยังไม่เกิดขึ้นในทันที เพราะมีบุญเก่าที่เคยทำมา ก็ได้หนุนเนื่องให้คนคนนั้นได้รอดพ้นอยู่ แต่เมื่อใดที่หมดบุญเก่าแล้ว เมื่อนั้นคนเหล่านี้จะได้เผชิญกับความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัสที่ไม่มีใครจะสามารถช่วยได้เลย และเวรกรรมนี้จะส่งผลตกไปถึงลูกถึงหลานในวงตระกูลตลอดไปอีกด้วย เช่นประเทศพม่าที่เคยเข้ามาเผาบ้านเผาเมืองของคนไทยในอดีตที่ผ่านมานั้น ก็ต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมไปต่างๆนานา ต้องเสียแผ่นดินเป็นเมืองขึ้นเป็นอาณานิคมของอังกฤษไปแบบไม่มีทางสู้ได้ จนพระเจ้าทีบอ กษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่าในเวลานั้น เมื่อเห็นสยามของเรารอดพ้นจากการเป็นทาสไม่ตกเป็นเมืองขึ้น ไม่เป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกเลย หลังจากที่พม่าเสียเมือง กษัตริย์พม่าก็โดนเนรเทศ แต่พระมหากษัตริย์ของไทยนั้นได้ผงาดในเวทีโลก หลังจากที่พม่าเสียเมือง กษัตริย์พม่าก็โดนเนรเทศ ประวัติศาสตร์ของราชวงศ์พม่าก็ได้หายไปจากการรับรู้ของโลก แม้แต่ชาวพม่าเองส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้ ภาพบนซ้ายมือคือสี่เจ้าหญิง พระราชธิดาของพระเจ้าทีบอ กษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่าที่ถูกอังกฤษเนรเทศไปอาศัยอยู่ในอินเดีย ภาพขวาบนคือตูตู ลูกสาวเจ้าหญิงพระองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นหลานสาวของพระเจ้าทีบอ ภาพที่เห็นนั้นคือภาพในวัยชรานั่นเอง ภาพล่างคือกระท่อมโกโรโกโสในเมืองรัตนคีรีที่เจ้าหญิงใหญ่ได้เสียชีวิต เจ้าหญิงหญิงใหญ่แอบได้เสียกับแขกยามประจำบ้าน ซึ่งเป็นชาวอินเดีย ซึ่งก็ได้มีภรรยาอยู่แล้ว เจ้าหญิงใหญ่และตูตู พระนัดดาของกษัตริย์พม่า จึงตกอยู่ในฐานะไร้วรรณะในสังคมฮินดูด้วย และทรงเลือกที่จะเผชิญชะตากรรมอันแสนรันทดจนสิ้นชีวิตที่กระท่อมโกโรโกโสแห่งนี้ด้วย ความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดิน และความผิดพลาดในการรับมือกับชาติมหาอำนาจตะวันตก จนทำให้พม่านั้นเสียเมือง จนทำให้ครั้งหนึ่งพระเจ้าทีบอเคยตรัสด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ หมดอาลัยตายอยากทำนองว่า ปู่ของเรานั้นคือผู้พิชิตกรุงศรีอยุธยา แต่ปัจจุบันเราถูกเนรเทศออกจากวัง ระหกระเหินไปอาศัยอยู่ในต่างแดน ในขณะที่หลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่าแล้ว กลับทำให้สยามนั้นมีพระมหากษัตริย์ราชวงศ์ใหม่ ซึ่งขณะที่ตรัสนั้นหมายถึงในหลวงรัชกาลที่ 5 ในเวลานั้น ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากราชวงศ์ต่างๆ มากมายทั้งยุโรป ในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเรา คือพระมหากษัตริย์จากเอเชียพระองค์แรกที่ไปเยือนยุโรปอีกด้วย ลองคิดว่าพระองค์มีวิสัยทัศน์และมีพระปรีชาสามารถแค่ไหนถึงไปได้ไกลถึงเพียงนั้น และที่สำคัญทรงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากทุกประเทศที่พระองค์เสด็จไปเยือนอีกด้วย ตอนที่พระเจ้าทีบอตรัสนั้น เป็นช่วงที่พระองค์ต้องเสียเมืองและถูกเนรเทศ แต่รัชกาลที่ 5 ของไทยเราออกเสด็จเยือนยุโรป อันเป็นนโยบายการรับมือกับชาติมหาอำนาจตะวันตกของพระองค์ที่ได้ผล และทรงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและยิ่งใหญ่จากทุกประเทศในยุโรปที่เสด็จไปอีกด้วย เช่นเมื่อเสด็จถึงเยอรมัน กษัตริย์ของเยอรมันนั้นได้มายืนรอรับเสด็จถึงหน้าสถานีรถไฟเลยทีเดียว หรือที่รัสเซียนั้นก็ยิ่งพิเศษสุดๆ เพราะเป็นพระสหายสนิทกับซาร์นิโคลัส และที่รัสเซียนี่เองที่ซาร์นิโคลัสได้จัดการถ่ายภาพคู่กับรัชกาลที่ 5 แล้วนำไปเผยแพร่ออกสื่อไปทั่วยุโรปด้วย ทำให้ทุกประเทศนั้นเกรงขามไทย เพราะรัสเซียและเยอรมันในเวลานั้น คือประเทศมหาอำนาจใหม่ที่ขึ้นมาเทียบรัศมีกับอังกฤษและฝรั่งเศส ทำให้อังกฤษกับฝรั่งเศสหรือประเทศทั้งยุโรปรู้ว่าไทยไม่ธรรมดา ไม่ควรจะคิดเอาเปรียบและไม่ควรจะแตะต้อง เพราะไทยนั้นมีเพื่อนเป็นประเทศมหาอำนาจที่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเช่นกัน กลยุทธ์ทางการทูตนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป แบบแยบยลและมีชั้นเชิงระดับสุดยอด และนั่นคือสุดยอดกลยุทธ์ที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ใช้รบกับมหาอำนาจยุโรป จนทำให้ไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมเมืองขึ้นของฝรั่งชาติใดเลย ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงรอบรู้ ฉลาดหลักแหลม ทันสมัย ทรงงานหนักจนมองเกมทะลุปรุโปร่ง และเดินเกมทางการเมืองอย่างมีชั้นเชิงแล้ว ไทยอาจจะมีสภาพเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งพม่า ลาว เขมร และเวียดนาม ที่ประชาชนนั้นจะต้องตกระกำลำบากนานนับร้อยปี กว่าจะมาลืมตาอ้าปากได้เหมือนทุกวันนี้ ในขณะที่คนไทยเราอยู่เย็นเป็นสุขมาตลอดเวลานับร้อยปีนั้น เป็นสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมามีอยู่มีกิน ไม่เคยรับรู้และไม่เคยตระหนัก ถ้าที่บ้านใครมีคนงานพม่า หรือเห็นเพื่อนพม่าทำงานเป็นลูกจ้างอยู่แถวบ้าน ก็ให้ลองคิดในมุมกลับว่า ตัวเราเองก็อาจจะมีชะตากรรมไม่พ้นเพื่อนพม่า ถ้าพระมหากษัตริย์ไทยไม่ได้ใช้สติปัญญา ความสามารถและการทำงานหนักเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองและประชาชน ความกตัญญูรู้คุณคือสิ่งที่หายไปจากคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้แต่ไม่มีปัญญา ใครที่บอกว่าประเทศที่ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งแล้วโชคดีกว่าประเทศไทย คือคนที่ไม่รู้จริง กรรมหนักของพวกที่ทำลายดินแดนของพระศาสดาโลก เราเฝ้ามองว่าเหตุใดกันหนอ ดินแดนประเทศพม่านั้นจึงได้มีแต่เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นอยู่เสมอ เมื่อใดดินแดนประเทศนี้จะกลับมาสงบสุขกับเขาเสียที ที่เราคิดขึ้นมานี้ก็เพราะเห็นว่า ชนชาติชาวพม่านั้นเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมากกับคนในแผ่นดินสยาม แม้ว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้น ทั้งสองประเทศนี้ต่างทำศึกสงครามต่อกันอยู่หลายครั้งมาแล้วก็ตาม วันหนึ่งเราได้ทราบข่าวว่า มินอ่องลาย ผู้นำทรราชของเมียนมา ได้ส่งฝูงบินยิงจรวดใส่ประชาชนจนตายนับร้อยคน มีทั้งลูกเด็กเล็กแดง คนเฒ่าคนแก่ และคนหนุ่มสาวที่ต้องมาตายด้วยฝีมือของคนในชาติเดียวกัน และก็มีทหารเมียนมาที่ถูกประชาชนของตนเองแอบเข้ามาฆ่าทิ้งก็มีอยู่จำนวนมาก และนับวันก็ยิ่งจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงวินาทีหนึ่งก็ได้รับรู้จากภายในของตนเองที่มาตอบความสงสัยของเราเองว่า นั่นคือกรรมในอดีตของผู้ที่ได้ทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของผู้ปฏิบัติในดินแดนของพระศาสดาโลก และเวรกรรมนี้ก็ได้ทำงานของเขาแล้ว ภาพที่เห็นก็หมายความว่า ผู้คนจำนวนมากที่ต้องมาล้มตายในเพลิงร้อน ทั้งถูกเผาสด ทั้งถูกยิง ทั้งโดนระเบิด บ้านเมืองถูกเผาทิ้งเป็นจำนวนมาก จากการเข่นฆ่าโดยเผ่าพันธุ์เดียวกันเอง ล้วนมีเหตุมาจากปัจจัยของกรรมหนักในอดีตอีกด้วย ลางบอกเหตุเริ่มต้นก็เกิดจากปราสาทเจดีย์เก่าแก่ที่สำคัญของชาวพม่าได้พังทลายลงจากอุทกภัยน้ำท่วมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งอย่างรุนแรงของคนในชาติตามมา ผู้คนในทั่วโลกก็ได้เห็นภาพประเทศเมียนมาซึ่งเต็มไปด้วยควันเพลิงที่ถูกเผาเมืองอยู่เต็มไปหมด ภาพเหตุการณ์ที่ทหารพม่าได้เผาวัดที่สำคัญในกรุงศรีอยุธยา และพากันลอกเอาทองคำไปแบ่งปันกันอย่างมีความสุข มันก็ผุดขึ้นมาในหัวของคนไทย ก็ทำให้เริ่มเข้าใจกันว่า ผู้คนที่มาล้มตายกันเป็นจำนวนมากในเหตุการณ์เข่นฆ่ากันเองนี้ ล้วนมีกรรมติดตัวมาด้วยกันทั้งสิ้น ที่เกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย และยิ่งหลับตาหวนไปนึกถึงการระเบิดทำลายภาพแกะสลักพระพุทธรูป บนภูเขาขนาดใหญ่ของกลุ่มตาลิบันที่ประเทศอัฟกานิสถานในครั้งนั้น ก็ได้ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้ นั่นก็คือคนในประเทศอัฟกานิสถานมีความเป็นอยู่ที่น่าอดสูยิ่งนัก เกิดภัยพิบัติน้ำท่วม คนก็ตายกันหมดทั้งเมือง และก็ไม่มีใครมาสนใจจัดการศพของคนตายเลย และสุดท้ายก็กลายเป็นประชากรโลกที่ไม่มีใครในโลกไปสนใจ ผู้ที่ได้เกิดมาอาศัยอยู่ในดินแดนสยามประเทศนี้ และรู้จักกันในชื่อว่าประเทศไทย นับว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากกันเหลือเกิน เลยอยากจะเตือนไปยังคนไทยทั้งหลายว่า ควรหมั่นฝึกจิตใจของตนเองให้มีสติ มีความอดทนอดกลั้น ในสิ่งที่มาทำให้เรากระทบกระเทือนจิตใจภายใน ค่อยๆลดอารมณ์ร้อนลง และให้พิจารณาถึงเวรกรรมหนักกันให้มากขึ้น ว่าสิ่งนี้นั้นมันมีอยู่จริง เช่นนักการเมือง ข้าราชการ หรือนายทหารและนายตำรวจที่ส่งเสริมให้มียาเสพติดระบาดกันในประเทศชาตินั้น ก็กำลังจะรับกรรมกันอย่างหนัก คนที่โกงกินชาติบ้านเมือง โกงกินประเทศหลายคนที่ได้ตายลงไป ก็ล้วนกลับมาเกิดเป็นสุนัขจรจัด ที่ต้องมาแอบคุ้ยขยะหากินอยู่ตามริมทาง และต้องรีบวิ่งไปหาของกินอีกฟากทางด้วยความหิวกระหายและโลภมาก ก็ต้องมาถูกรถชน นอนขึ้นอืดตายอย่างน่าสมเพชอยู่กลางถนน และจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ไปอีกนานแสนนาน กว่าที่กรรมนั้นจะค่อยๆเบาบางลง ทำชั่วแล้วได้ดีมีสุขก็ได้แค่ชาติเดียว แต่จะไม่มีอีกแล้วชาติต่อไป เพราะจะมีแต่ชาติที่มีแต่ความทุกขเวทนาอย่างหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และจะเป็นแบบนี้ไปทุกชาติตลอดไป ขอขอบคุณบทความของ Lao Hai Fang บทความของอัสดางยมนาถและบทความของอาจารย์เดชานฤนาถ ขอขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang มาโดยตลอดครับ และขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่สนับสนุน Lao_Hai Fang โดยการโอนเข้ามาในบัญชี และปุ่มขอบคุณที่โดเนทเข้ามามากๆนะครับ เพื่อต่อยอดให้มีช่อง Lao_Hai Fang ช่องเล็กๆ ช่องนี้ต่อไปได้ครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วจักรวาล โปรดคุ้มครองท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ